ประวัติสงครามอิรัก สงครามอิรักเป็นความขัดแย้งทางทหาร เริ่มขึ้นในปี สองพันสาม สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรบุกอิรักเพื่อโค่นล้มซัดดัม ฮุเซน ผู้นำอิรักในขณะนั้น สงครามอิรักกินเวลานานถึง แปด ปี และส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่ออิรักและภูมิภาคตะวันออกกลาง
สาเหตุของสงคราม หนึ่ง ข้อกล่าวหาเรื่องอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง รัฐบาลสหรัฐภายใต้ประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุช อ้างว่าอิรักมีอาวุธนิวเคลียร์ เคมี และชีวภาพ สหประชาชาติเคยส่งทีมตรวจสอบเข้าไปแต่ไม่พบหลักฐานแน่ชัด ภายหลังพบว่าไม่มีอาวุธ ดับเบิลยู เอ็ม ดี จริง สาม ต้องการโค่นล้มซัดดัม ฮุสเซน ซัดดัมเป็นเผด็จการที่ถูกกล่าวหาว่าละเมิดสิทธิมนุษยชน สหรัฐต้องการเปลี่ยนระบบการปกครองของอิรักให้เป็นประชาธิปไตย
ลำดับเหตุการณ์สำคัญ ใน คศสองพันสาม การบุกโจมตีและล่มสลายของซัดดัม ยี่สิบ มีนา สองพันสาม สหรัฐอเมริกาและพันธมิตร เช่น สหราชอาณาจักร เปิดฉากโจมตีอิรัก เก้า เมษายน สองพันสาม กรุงแบกแดดถูกยึด ซัดดัม ฮุเซนหลบหนี สิบสาม ธันวาคม สองพันสาม ซัดดัมถูกจับกุมโดยกองทัพสหรัฐ สองพันสี่ถึงสองพันหก สงครามกลางเมืองและกลุ่มก่อการร้าย อิรักเผชิญกับความรุนแรงจากการจากกลุ่มติดอาวุธและกลุ่มก่อการร้าย ความขัดแย้งระหว่างมุสลิมซุนนีและมุสลิมชีอะห์ทวีความรุนแรง ซัดดัม ฮุเซนถูกประหารชีวิตเมื่อ สามสิบ ธันวาคม สองพันหก ลำดับเหตุการณ์สำคัญ สอง สองพันเจ็ดถึงสองพันแปด การเพิ่มกำลังทหารของสหรัฐ สหรัฐส่งทหารเพิ่มเพื่อปราบกลุ่มก่อการร้าย ความรุนแรงลดลงชั่วคราว สองพันเก้าถึงสองพันสิบเอ็ด การถอนกำลังและจบสงคราม ประธานาธิบดีบารัค โอบามา ประกาศถอนกำลัง สิบแปด ธันวาคม สองพันสิบเอ็ด ทหารอเมริกันชุดสุดท้ายออกจากอิรัก สงครามอิรักสิ้นสุดลง
ผลกระทบของสงคราม หนึ่ง เกิดความสูญเสียมหาศาล ทหารสหรัฐเสียชีวิตมากกว่า สี่พันห้าร้อย นาย พลเรือนในอิรักเสียชีวิตมากกว่าแสนคน บางเมืองพังพินาศ สอง เกิดความไม่มั่นคงในอิรัก รัฐบาลใหม่อ่อนแอเกิดความสูญญากาศเกิดสูญญากาศทางอำนาจ กลุ่มก่อการร้ายเช่น เอส ไอ เอส ไอ ฉวย โอกาสเข้ายึดพื้นที่ สาม ค่าใช้จ่ายสูง สหรัฐใช้เงินมากกว่า สอง ล้านล้านดอลลาร์
สรุปนะคะ แม้ซัดดัมฮุสเซนจะถูกโค่นล้มไป แต่สงครามกลับนำไปสู่ความรุนแรงและความไม่มั่นคงที่ยืดยื้อ อิรักยังคงเผชิญปัญหากับทางการเมือง ความขัดแย้งทางศาสนา และภัยคุกคามจากกลุ่มติดตั้งอาวุธ เช่น ไอ เอส ไอ เอส จนถึงปัจจุบันค่ะ